ติดตามภารกิจกองทัพกันต่อนะครับมาให้กำลังใจหน่วยทหารทรหดกัน
ค่ะ
นะครับซึ่งกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์นะครับได้มีการเตรียมพร้อมกำลังพลที่จะร่วมทดสอบหน่วยทหารทรหดที่ศูนย์การทหารราบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็พร้อมแล้วนะครับโดยจะเป็นชุดแรกที่เข้าทดสอบความเป็นทหารทรหดที่นั่นติดตามได้จากรายงานครับ
อืม
กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์เป็นหน่วยที่ทำการฝึกหน่วยทหารทรหดในนามของกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์โดยทางกองพลได้ทำการคัดเลือกกำลังพลที่มีขีดความสามารถเข้ามาร่วมทำการทดสอบเพื่อคัดเลือกให้เหลือเพียงหกนายที่จะเข้าทำการแข่งขันหน่วยทหารทรหดที่ศูนย์การทหารราบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ต้องการให้ทำการฝึกหน่วยทหารทรหดเพื่อสร้างครูทหารและต้องการยกระดับของการฝึกเรื่องหน่วยทหารขนาดเล็กให้มากขึ้น หน่วยนี้ได้มีการเตรียมความพร้อมของกำลังพลชุดปฏิบัติการหน่วยทหารทรหดมาตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาโดยฝึกอย่างเข้มข้นทั้งทฤษฎีและภาคปฏิบัติภายใต้กรอบกติกาของการทดสอบหน่วยทหารทรหดอย่างเคร่งครัดควบคู่กับเวชศาสตร์การกีฬาซึ่งกำลังพลที่คัดเลือกเข้ามาเป็นหน่วยทหารทรหดของหน่วยนี้มีพัฒนาการที่ดีเยี่ยมตลอดห้วงการฝึกกว่าสองเดือนที่ผ่านมาซึ่งได้มีการจัดทำตารางบันทึกผลการฝึกและทดสอบหน่วยทหารทรหดเป็นรายบุคคลรวมถึงทำการฝึกครบทุกข้อภายใต้กรอบเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับการฝึกนั้นมีสองขั้นตอนหลักนั่นก็คือการทดสอบขีดความสามารถเป็นรายบุคคลและเป็นหน่วยจำนวนหกสถานีอาทิการทดสอบว่ายน้ำการทดสอบข้ามเครื่องกีดขวางสิบเอ็ดสถานีการทดสอบเดินเร่งรีบประกอบเครื่องสนามสิบสองกิโลเมตรการทดสอบยิงปืนด้วยกระสุนจริงการทดสอบทัศนคติรวมถึงการทดสอบการปฏิบัติการทางยุทธวิธี ส่วนขั้นตอนที่สองที่ทำการฝึกเป็นการทดสอบทางยุทธวิธีโดยหน่วยจะได้รับภารกิจให้ปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่องภายในเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงโดยไม่มีการส่งกำลังบำรุงเช่นการต่อต้านและตอบโต้การซุ่มโจมตีการช่วยเหลือกู้ภัยและการอยู่รอดในพื้นที่การรบ การฝึกของชุดหน่วยทหารทรหดของกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์โดยกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์นั้นเรียกได้ว่ากระทำเป็นกิจวัตรประจำวันตั้งแต่ตีห้าถึงสามทุ่มสภาพร่างกายเกินร้อยเพราะมีการติดตามตรวจสอบสุขภาพอย่างใกล้ชิดซึ่งหน่วยให้ความสำคัญเป็นลำดับแรกภาพรวมการฝึกของหน่วยนี้เรียกได้ว่าสมกับเป็นหน่วยที่มีการฝึกหลักสูตรทหารเสือขีดความสามารถกำลังพลอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมถือเป็นหน่วยที่มีความพร้อมด้วยใช้ครูฝึกของกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ที่มีความเชี่ยวชาญในการปฏิบัติภารกิจทางทหารทุกรูปแบบเชื่อได้ว่าเมื่อถึงวันที่การทดสอบหน่วยทหารทรหดเริ่มขึ้นหน่วยนี้ก็พร้อมที่จะเป็นหน่วยแรกเข้าทำการปฏิบัติได้ในทุกสภาพปัญหาที่หน่วยทหารทรหดต้องเผชิญ สมกับเป็นหน่วยที่มีเกียรติประวัติการรบทั้งในสมรภูมิสงครามเกาหลีจนได้รับสมญานามว่าพยัคฆ์น้อยและร่วมสมรภูมิรบสงครามเวียดนามในนามอาสาสมัครจงอางศึกจนสร้างเกียรติภูมิมาจนถึงคนรุ่นหลังในทุกวันนี้ ปรีชาใหม่ภูมาถ่ายภาพสุทธิวรรณช่วยบำรุงทีมข่าวทหารททบห้ารายงาน